สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกๆท่านนะจ๊ะ นี่คือเกม Wormzone นะจ๊ะ โอ้โห อาหารเยอะมากเลยตรงเนี้ย แต่ว่าไม่มีคูณห้าให้เราเลยอะ จุกูจุกู นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห เราต้องการเหยื่อจ้ะ คูณห้าแล้วค่ะ ต่อเนื่องต่อเนื่องจุ่ม โอ้โห สวยงามอะไรจะปานนั้น อ่า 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 คูณห้าก็หมดแหละ ตัวนี้ก็จะสู้เหมือนกันนะจ๊ะ คิดจะปาดเหมือนกันนะจ๊ะ อัจจะ อัจจะ อัจจุ อัจจะ โอ้โห แป๊บเดียวขึ้นเป็นอันดับหกแล้วจ้ะ สามหมื่นเก้า โห ม้วนพวดได้เก่งมาก พี่น้องเอ๋ย Yes โอ้โห คูณห้าก็หมด ไม่เป็นไร ข้างหน้าก็มีอีกเยอะนะจ๊ะ พี่จุ๋มสู้สู้ คืองานนี้เราจะไม่อยากทำเวลาให้มันนานนะจ๊ะ เอาแค่แบบ ไม่เกินห้านาทีนะคะ คลิปแต่ละคลิปนะจ๊ะ โอ้โห อยู่ตรงศูนย์กลางนะจ๊ะตอนนี้ ทำไมไม่ค่อยมีหนอนเลยล่ะ ดูดข้าม ดูดข้ามฟาก นี่คูณห้ามาแล้วจ้า สงสัยตัวใหญ่จะตายแล้วเนี่ย อีกแล้ว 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 คูณห้ายังอยู่พี่จุ๋ม แล้วเราก็หม่ำหม่ำหม่ำนะจ๊ะ มีตัวที่จะพิชิตตัวใหญ่ด้วยนะจ๊ะงานนี้ แต่บังเอิญว่าเจอ เจอจุ่มออซัมไปก่อนนะจ๊ะ ก็เลยมองเลย โอ้พี่แดง พี่แดง พี่แดง พี่แดงเขี้ยวใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย ชนหางเขา พี่จุ๋มตายเลยอ่ะ